พี่พิมพ์ ผมโดนปล้น ผมเพิ่งโดนปล้นกลางวันแสกๆเลยพี่
ฮะ อะไรของนายวิน โดนปล้นที่ไหน เป็นอะไรมากหรือเปล่า
ผมอยู่ที่ออฟฟิศนี่แหละพี่ โจรไม่ได้เอาเงินหรือมือถือผมไปนะ แต่เขาเอาผลงานที่ผมกับน้องๆ อดหลับอดนอนทำกันมาเป็นเดือนไปหน้าตาเฉยเลยพี่
อ๋อ พี่พอจะเดาสถานการณ์ออกแล้ว ใจะเย็นๆก่อนนะ แล้วเล่ามาซิว่าเรื่องมันเป็นยังไง
คือทีมผมเพิ่งทำโปรเจกต์ใหญ่เสร็จไงพี่ แล้ววันเนี้ยเป็นการพรีเซนต์ใหญ่ให้ผู้บริหารระดับสูงดู ผมกับน้องๆในทีมก็เตรียมตัวกันมาอย่างดี แต่พอถึงเวลาจริง พี่เอกเพื่อนร่วมทีมของผมคนหนึ่งก็ชิงลุกขึ้นไปหน้าห้อง แล้วเป็นคนพรีเซนต์เองทั้งหมดเลย
อ้าว แล้วเขาได้ช่วยทำเยอะเหรอโปรเจกต์นี้
เยอะเหรอพี่ ตอนที่พวกเรานั่งแก้ปัญหาถึงสามทุ่มสี่ทุ่ม พี่เอกแกกลับบ้านคนแรกตลอด ตอนที่ brainstorm กันจนหัวแทบแตก พี่เอกแกนั่งเงียบ แต่พอเมื่อวานที่งานเสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์เท่านั้นแหละพี่โอ้โห พี่เอกแกเดินรอบออฟฟิศเลยนะ บอกคนนั้นทีคนนี้ทีว่า ในที่สุดโปรเจกต์ก็เสร็จสักที เหนื่อยมากเลย
โอ้โห ลักษณะคลาสสิกเลยนะ เสนอหน้าตอนงานเสร็จ แต่เงียบตอนต้องลงแรง
ที่สุดเลยพี่ แล้วตอนพรีเซนต์นะ เขาใช้คำว่า ผมคิดว่า ผมเลยตัดสินใจแก้ปัญหาโดย ผมภูมิใจกับโปรเจกต์นี้มาก ผมกับน้องๆที่นั่งฟังอยู่เนี่ย หน้าเหวอกันเป็นแถบเลยพี่ เหมือนเราเป็นอากาศธาตุที่ไม่มีตัวตนในโปรเจกต์นี้เลย
อืม พี่เข้าใจความรู้สึกเลยนะวิน มันไม่ใช่แค่เรื่องของการแย่งซีน แต่มันคือความรู้สึกเหมือนถูกหักหลัง และไม่ได้รับความเคารพในความพยายามของเรา
ใช่เลยพี่ แล้วเราจะทำยังไงได้ล่ะ จะให้ลุกขึ้นพูดกลางที่ประชุมว่า เดี๋ยวนะครับพี่เอก ที่พูดมาทั้งหมดนั่นมันไอเดียผมกับน้องๆนะครับ ก็ไม่ได้อีก
ถูกต้อง การทำแบบนั้นมันไม่เป็นมืออาชีพ และอาจจะทำให้เราดูแย่เอง แต่พี่ว่าปัญหานี้มันป้องกันได้นะวิน ถ้าเรารู้จักติดลายน้ำให้กับผลงานของเราตั้งแต่เนิ่นๆ
ติดลายน้ำยังไงครับพี่ ไม่ใช่รูปภาพนะ
<laughs> มันเป็นวิธีเปรียบเปรย พี่หมายถึง การสร้างหลักฐานและการรับรู้ว่าใครทำอะไรในโปรเจกต์นี้บ้าง อย่างแรกเลยคือ การสื่อสารเชิงรุก proactive communication
ขยายความหน่อยครับพี่
ก่อนจะถึงวันพรีเซนต์ใหญ่สัก หนึ่งถึงสอง วัน ให้หัวหน้าทีมหรือตัวเราเอง ส่งอีเมลสรุปความคืบหน้าฉบับสุดท้ายไปหาทุกคนที่เกี่ยวข้อง รวมถึงผู้บริหารที่เราต้องพรีเซนต์ให้ฟังด้วย ในอีเมลนั้นก็เขียนให้ชัดเจนเลยว่า เรียนทุกท่าน ขณะนี้โปรเจกต์ X ได้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี โดยทีมงานหลักผู้รับผิดชอบในส่วนต่างๆ ได้แก่ คุณ A คุณ B น้องวิน และน้องๆในทีม การทำแบบนี้คือการปักธง ประกาศชื่อทีมงานทุกคนให้ผู้ใหญ่รับทราบก่อน ที่ใครจะมาฉวยโอกาส
โอ้โห เป็นการตัดเกมที่ฉลาดมาก
อย่างที่สองคือ การเสนอแผนการพรีเซนต์แทนที่จะให้คนคนเดียวพูดทั้งหมด เราเสนอหัวหน้าไปเลยว่า ผมคิดว่าถ้าจะให้ดีที่สุด ควรให้แต่ละคนที่รับผิดชอบในส่วนของตัวเอง ได้ลุกขึ้นพูดอัปเดตสั้นๆ ครับ บอสจะได้เห็นภาพรวมของ Teamwork และความสามารถของน้องๆแต่ละคนด้วย
วิธีนี้ก็ดี มันบังคับให้ทุกคนที่มีส่วนร่วมได้มีซีนของตัวเอง
ใช่ มันคือการเปลี่ยนจากการฉายเดี่ยว มาเป็นการแสดงพลังของทีม คนแบบพี่เอกก็จะฉวยโอกาสได้ยากขึ้นเยอะ แล้วถ้ามันเกิดขึ้นไปแล้วจริง ๆ แบบที่วินเจอวันนี้ ก็อย่าเพิ่งท้อนะ
ครับพี่
ให้เชื่อมั่นว่า ความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย ผู้บริหารที่เก่งและใส่ใจ เขาดูออกนะ ว่าใครทำงานจริง ใครเอาแต่พูด สิ่งที่เราต้องทำคือกลับมาทำงานของเราให้ดีต่อไป และใช้บทเรียนครั้งนี้ในการวางแผนป้องกันสำหรับโปรเจกต์หน้า
ขอบคุณมากครับพี่พิมพ์ ฟังแล้วค่อยรู้สึกดีขึ้นเยอะเลย เหมือนได้กลยุทธ์ไปสู้ต่อ เดี๋ยวผมขอตัวไปสงบสติอารมณ์ที่ร้านน้ำชาแถวนี้ก่อนนะพี่ วันนี้พลังงานลบเยอะเหลือเกิน
ดีแล้วล่ะ หาชาเย็นๆดื่มให้ใจร่มๆ แล้วจำไว้นะ ว่าครั้งหน้าเราต้องติดลายน้ำให้แน่น ๆ กว่าเดิม
แน่นอนครับพี่ ขอบคุณอีกครั้งนะครับ